นี่คือพ่อผม คุณสุรชัยนิงสานนท์
ไม่เคยทิ้งลวดลายของราชาร็อกแอนด์โรลแม้ตอนอยู่กับบ้านด้วยความหลงใหลในเสียงเพลงและลีลาการแสดงทำให้ชื่อของเอลวิสเพรสลีย์ไม่เคยห่างหายไปจากชีวิตสุรชัยนิงสานนท์อดีตแชมป์การประกวดร้องเพลงเอลวิสประเทศไทยปี
อดีตแชมป์การประกวดร้องเพลงเอลวิสเพรสลีย์แห่งประเทศไทยประจำปีสองห้าสามเจ็ด พ่อเนี่ยร้องเอลวิสเก่งมาก ถึงขนาดว่ามีคนเชิญไปออกงานอยู่บ่อยๆแต่ดูเหมือนว่านั่นจะเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ยังหลงเหลือมาจากความสำเร็จในอดีตของพ่อ
สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งเป็นความภูมิใจจนถึงปัจจุบัน
จากเคยได้เงินเดือนเป็นแสนๆ
หากการยึดติดอยู่กับอดีตกลับทำให้ลูกชาย
พ่อก้าวออกมาทำธุรกิจส่วนตัวอย่างมั่นใจ
ซึ่งเคยมีพ่อเป็นแบบอย่างตั้งคำถามถึงตัวตนของผู้เป็นพ่อและความเป็นอมตะของราชาร็อกแอนด์โรลซึ่งเสียชีวิตไปกว่า
ด้วยเหตุผลที่ว่า เบื่อการเป็น
สาม ทศวรรษ ภาพยนตร์สั้นดัดแปลงจากชีวิตจริง และนำแสดงโดยพ่อตัวจริงของผู้กำกับสุภเลิกษ์นิงสานนท์และยังเป็นภาพยนตร์ไทยเพียงเรื่องเดียวที่ถูกคัดเลือกเข้าไปฉายในเทศกาลภาพยนตร์แคมองแฟรองครั้งที่ สามสิบห้า ที่ประเทศฝรั่งเศส ด้วยความน่าสนใจของเนื้อหาและประเด็นสากลยังความเป็นอมตะของราชาร็อกแอนด์โรล
คือเราเราเรารู้จักเขามาตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยก็ก็ก็ฟังเพลงร้องเพลงเอลวิสมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยครับแบบอยู่ในรถเปิดเพลงอะไรเงี้ยก็จะเป็นเอลวิสตลอดเลยอะไรเงี้ยมันก็มีช่วงหนึ่งที่เราเรารู้สึกว่าเราแบบเราภูมิใจมากเลยกับการที่เราแบบ เอ่อรู้จักเพลงของเอลวิสเยอะอะไรเงี้ยแต่พอเราโตขึ้นวัยรุ่นขึ้นอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกเหมือนกับเออเอลวิสแบบตกรุ่นไปแล้วหรือเปล่าแบบ คือผ่านพ้นช่วง อ่าช่วงวัยที่เอลวิสเขายิ่งใหญ่ไปแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ก็ตัวเองก็ก็เล่นแสดงด้วยเป็นตัวคุณพ่อในหนังจริงๆ ก็เขาก็คงได้แรงบันดาลใจแรงบันดาลใจจากจริงๆก็ชีวิตประจำวันในบ้านที่เป็นอยู่จริงๆ ซึ่งโดยส่วนตัวจริงๆคิดว่าไม่ตก ไม่ตกยุคนะฮะเพราะว่าถึงแม้เอลวิสจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าผลงานที่เขามีอยู่เนี่ยค่อนข้างจะโดยส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างจะอมตะ
บทบาทของนักแสดงเลียนแบบเอลวิส เพลสลีย์เคยสร้างความสำเร็จให้ผู้กำกับภาพยนตร์ไทยมาแล้ว จากภาพยนตร์เรื่องเกรซแลนด์ของอโนชาสุวิชากรพงศ์ซึ่งได้รับคัดเลือกเข้าประกวดในสายซิเนฟงเดซิยง ในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นหนังนักเรียนไทยเรื่องแรกที่ได้รับเลือกให้เข้าประกวดในสาขานี้
Love me tender, love me sweet,
แม้จากโลกนี้ไปกว่า สาม ทศวรรษ โดยไม่เคยมาเมืองไทยแม้สักครั้ง แต่อิทธิพลของราชาร็อกแอนด์โรลก็ยังคงแทรกซึมอยู่ในสังคมไทย ที่มีจุดเริ่มมาจากภาพยนตร์เรื่องแรกของเอลวิสอย่าง Love Me Tender ซึ่งเข้ามาฉายในเมืองไทยในปี สองพันห้าร้อย ที่จุดกระแสความนิยมเอลวิสให้เกิดขึ้นในเมืองไทย
Tender, Love me true.
รู้จักจริงๆตอนที่เห็นหน้านะคะ ก็คือตอนที่หนังเรื่อง Love Me Tender เข้ามา ก่อนหน้านั้น ฟังเพลงจากแผ่นเสียงซึ่งน้อยคนมากที่ได้ยิน แต่มีมีบางคนเขาบอกเขาเขาเคยเห็นมา เขาเคยได้ยินมาก่อนที่จะเห็นหน้า นะคะแต่พอเป็นหนังนี่แหละค่ะที่มันเต็มที่เลย แล้วเวลาที่คุณ ดูการแสดงและอะไรก็ช่างเนี่ยนะคะ มันจะมีเอลวิสโผล่ขึ้นมาหน่อยๆตลอดเวลาบางทีก็มีภาพติดไว้ที่ผนังหรือมีการพูดถึงหรืออะไร เหมือนกับเราคุ้นเคยเป็นญาติเลยอ่ะไม่ไม่ได้นึกว่าที่เราพูดไปนี่เป็นต่างชาติหรืออะไรมันอยู่ในสังคมเรา
ความรู้สึกเราเหมือนเป็นระเบิดก้อนใหญ่ของยุคสมัยนั้นอะไรเงี้ยครับแบบว่า พอมันเขามีสร้างอะไรขึ้นมาที่เป็นที่มันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ๆขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะยังคงอยู่ไปแบบชั่วชั่วเขาเรียกอะไรอะ ตลอดกาลนะฮะแบบว่า ไม่รู้สึกว่ามันจะจะหายไปกับกาลเวลาครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ rock and roll ในยุคนั้นหรือแบบการ เต้นแบบนั้นหรือท่าทางการแสดงออกในคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยฮะทั้งหมดมันคือสิ่งที่ทำให้ คนที่อยู่ในยุคนั้นน่ะเขาเขาจำ ปรากฏการณ์แบบนั้นไปตลอด
ทัวร์คอนเสิร์ต สิบห้า เมืองในสหรัฐจาก เอลวิส on Tour หรือ เอลวิส เขย่าแหลก เข้าฉายในโรงภาพยนตร์อินทราในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า คือภาพสุดท้ายที่แฟนเอลวิสชาวไทยได้เห็นราชาร็อกแอนด์โรลบนจอเงิน ก่อนที่นักร้องดังจะเสียชีวิตในอีก ห้า ปีให้หลัง หากกระแสความนิยมในตัวนักร้องร็อกแอนด์โรลไม่เคยเสื่อมคลาย เป็นต้นแบบให้เกิดวัฒนธรรมวัยรุ่นโก๋หลังวัง และเวทีประกวดการแสดงเลียนแบบราชาร็อกแอนด์โรลในไทยซึ่งจัดต่อเนื่องรวมถึงเป็นส่วนหนึ่งของอิทธิพลที่สื่อให้เห็นในผลงานของคนรุ่นหลัง